สวัสดีครับ ผู้เฒ่าช่างยามบ่ายครับ พบกับช่างยูนนะครับ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวสมัคร
ตอนนี้ช่างยูนมาทำฐานผจญภัยอีกแล้วนะครับ ฐานนี้จะใช้เชือกเส้นเดียวนะครับ ข้าม ลำห้วยไปนะครับ ชื่อฐานของเรานะครับ เป็นรอกนะครับ รอกเชือกเส้นเดียว หรือว่าเอเลี่ยนนะครับ ก็จะมีรอกแล้วก็จะมียางมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ให้ลูกเสือของเรานะครับ นั่งกับยางมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ไหลไปตามเชือกนะครับ จากที่สูงลงไปที่ต่ำ ก็เป็นฐานที่หวาดเสียวเหมือนกันนะครับ ฐานนี้ ช่างยูนของเราเนี่ยจะจัดให้เลยนะครับนี่นะครับ อยู่ข้างบน อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ กำลังทำการดำเนินการอยู่นะครับ มัดไว้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ ก็ระยะทางนี่ประมาณกี่เมตรยูน จากนี้ไปนู่น
50 ครับ
โอ้ 50 เมตรเลยนะครับนี่ เชือก 50 เมตรนี่หมดพอดีเลยนะครับนี่ ก็ถือว่าเป็นระยะทางที่ไกลอยู่นะครับ เราต้องทำการมัดเชือกแล้วก็ต้องทดลองดูก่อนนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นทีมงานเด็กช่างสร้างตัวนะครับ รอดึงเชือกอยู่ฝั่งโน้นแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เดินไปทางฝั่งโน้นด้วยนะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูตอนที่เราทดสอบด้วยนะครับ เด็กช่างของเรานะครับ
จับเชือกข้างเทิงก่อน
จับเชือกไหม จับเชือกข้างล่าง
นั่งเลย
นั่งเลย เข้าไปเลย เข้าตัวเข้าไปนั่งเลย เดี๋ยวจะให้เด็กช่างของเราทดลองนะครับ ทดลองนั่ง หันหน้าสิ หันหน้าตรงสิ อย่าจับเชือกนั้นเด้อ เดี๋ยวทดลอง เดี๋ยวทดลองนะครับ หนึ่ง สอง สาม เร็ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 เออ ต้องแก้ไขใหม่นะครับ เมื่อกี้ทดสอบไปมันได้ประมาณเกินครึ่งไปนิดเดียวนะครับ ไม่ถึงฝั่งนะครับ ก็น่าจะเป็นจากเชือกมันต่ำเกินไป ตอนนี้ปรับระดับใหม่แล้วครับ ปรับเพิ่มขึ้นประมาณ 70-80 เซนนั่นแหละครับ แล้วก็ฝั่งด้านล่างก็ปรับลงนะครับ เพื่อให้มันได้ระดับที่ชันขึ้นนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ช่างยูนกับทีมงานเด็กช่างสร้างตัวครับ ช่วยกันอยู่ทางโน้นนะครับ ก็หลังจากที่เรามัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะทดลองอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้ก็จะทำการทดลองรอบที่สองนะครับ เด็กช่างของเรานะครับ ก็เสียวๆอยู่นะครับ เสียวๆอยู่นะครับ โอเคยัง เอา หนึ่ง สอง สาม ไปแล้ว โอ้ย สะดุดอีกแล้ว โอ้เกือบถึงเป้าหมายนะครับเหลือประมาณ 2-3 เมตรนะครับเนี่ย เหลือประมาณ 2-3 เมตรนะครับนี่ รอบ3นะครับนี่ตอนนี้จะทำการทดลองรอบ3นะครับ รอบนี้เราเปลี่ยนเชือกใหม่ด้วยนะครับ นี่อันนี้ยังไม่มีที่ขึ้นนะครับมันก็ทุลักรอบ3นะครับตอนนี้ยกสูงขึ้นประมาณ80 เซนนะอย่างที่บอกนะครับ เอามาเป็นอย่างชนไปเลย เอาพอเลยป่ะ ผลักตัวลงไปเลย1 2 3ไป ไปแล้วครับรอบนี้ปล่อยเชือกเลยก๊อฟปล่อยเชือกเลย <laughs> โอ้เชือกหย่อนครับเชือกหย่อนสรุปแล้วเชือกหย่อนนะครับนี่โอ้โห เอาจริงยังครับเอาจริงยังครับช่างยูนครับรอบนี้ เอาแล้วช่างกิฟช่างก๊อฟแล้วก็ช่างยูนนะครับ ทีมงานผู้เฒ่าช่างของเราตอนนี้เต็มสูตรแล้วนะครับ บอกว่าเอาจริงแล้วนะครับก็ ในฐาน รอกเชือกเส้นเดียวหรือว่า เอเลี่ยนนะครับฐานที่ หวาดเสียวแล้วก็สนุกครับงานนี้ ตอนนี้ก็ทำการเก็บเชือกแล้วครับเก็บปลายเชือกแล้ว มีแต่2ท่อนนะครับตอนนี้ยังไม่มี3ท่อนนะครับกำลังหาเงินไปอบรมอยู่นะครับ ก็รอให้โรงเรียนออกค่าอบรมให้อยู่นะครับ <laughs> ช่างยูนไปแน่นะครับแล้วก็หลักสูตรพิเศษของลูกเสือก็อยากไปอยู่นะครับ กำลังหาเงินอยู่นะครับ ก็เต็มที่นะครับทีมงานผู้เฒ่าช่างของเราตอนนี้ก็ จะ4 โมงเย็นแล้วก็ยังเข้มแข็งอยู่นะครับ น้ำเลี้ยงดีนะครับน้ำเลี้ยงดี เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตรง หวาดเสียวว่ามันหวาดเสียวขนาดไหนนะครับนี่ก็เดินไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ คนสาธิตของเรากำลังอยู่ข้างบนแล้วนะครับเนี่ย นั่นนะคนสาธิตอยู่ข้างบนแล้วไปแล้วนะครับไปแล้วนะดูครับโอ้โห ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆโอ้สุดยอด ผ่านนะครับผ่าน อันนี้เป็น เด็กช่างนะครับพี่ม.ปลายนะครับก็น้ำหนักก็จะเยอะหน่อยส่วนน้องม.ต้นก็จะน้อยหน่อย ก็ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อย ก็เก็บเชือกนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ ทำทางขึ้นนะครับเนี่ยทางขึ้นตรงนี้ตรงช่างกิฟยืนอยู่ตรงนี้ก็ จะเอานั่งร้านนะครับจะเอานั่งร้านมาตั้งนะครับเพราะว่าเชือกของเราอยู่สูงนู่นนะครับ นะเชือกอยู่สูงข้างบนนู่นนะครับ ยังไม่ได้เอามีดมาสางให้มันเป็นที่โล่งที่กว้างนะครับ ก็ ขอให้ใช้งานได้ก่อนนะครับ นะ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ